สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio ครับ เรามาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงของรถ Porsche คันนี้ครับ nine one one Carrera S กันบ้าง เป็นการใช้ลำโพงแบบ สาม ทางด้านหน้าใหม่นะครับผม คือด้านหน้านะครับตัววูฟเฟอร์ตรงแผงประตูหลักเนี่ยเราใช้เป็น เอ พี แปด นะครับ เป็นดอกขนาด แปด นิ้ว แล้วตัวเสียงกลางนะครับ เราต้องการให้กลางมีความโดดเด่น เราเลยเลือกตัว Voce เอ วี สามจุดศูนย์ และ Tweeter นะครับ ของเดิมค่อนข้างเล็ก เราจึงเลือกใช้ตัว K สี่ เอ็ม ตัวนี้ใส่เข้าไปแทนเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถใส่แทนลงตำแหน่งเดิมได้อย่างง่ายๆ ไปชมกันได้ครับผม อันนี้คือวูฟเฟอร์เดิมของรถนะครับ ก็คือพอถอดมาแล้วจริงๆแล้วลำโพงเป็นของ Bose นะครับ จริงๆ Bose ก็ถือว่ามีแง่ของคุณภาพเสียงที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ Bose ที่เป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยสังเกตว่าโครงสร้างค่อนข้างธรรมดาแม่เหล็กเป็นแนวของ โอ อี เอ็ม ปกตินะครับกรวยธรรมดา ทีนี้พอเราติดตั้งลงไปแล้วทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นวูฟเฟอร์ที่สามารถใช้ชุดปลั๊กแบบเดิมได้เลย เป็นปลั๊กเดิมนะครับ เฟรมเดิมกรอบเดิม แต่เป็นตัวของ Audison ครับ เอ พี แปด ลงไปนะครับ ตำแหน่งนี้ครับเป็นเสียงกลางครับของ Voce ครับ เรามีชุดติดตั้งตรงรุ่นสำหรับคันนี้ได้นะครับ แล้วก็ชุดเชื่อมต่อเสียบปลั๊กเดิมได้เลย tweeter อยู่ทางด้านหน้าครับลงตำแหน่งเดิมพูดง่ายๆครับเป็นการใส่ลงตำแหน่งเดิมทั้งหมด แต่ได้เสียงคุณภาพที่แตกต่างจากเดิมเดี๋ยวเราลองฟังเสียงดูนะครับผม หลังจากทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับผมนี่คือเสียงที่เปลี่ยนจากชุดลำโพงคู่หน้านะครับ
The beach in the winter, the southerly winds keep returning, the dunes rearranging, constantly seeking out shelter. The seabirds have all become still, huddled like clusters of flowers, and the waves uninviting, crashing their way to the shore.
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของเพลงเดี๋ยวรออีกสักอันหนึ่งที่เป็นแบบมีดนตรีจังหวะหน่อย และนี่คือชุดเครื่องเสียงนะครับที่เราเปลี่ยนใส่ลงไปเป็นชุดลำโพงแบบ สาม ทางของ Audison ครับเพื่อให้ได้เสียงที่มีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้กับเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Humming Car Studio ครับผม